น้องจะว่าข่อยบ่ฮักพี่ฮักน้องได้จั่งใดแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ข่อยขอตัวเลขนำโชคนำลาภให้ทุกคนแหละที่ร่วมทำบุญมาแต่ละมื้อ นี่เบิ่ง จุดธูปค่ะ จุดธูปเพื่อเป็นแนวทางตัวเลขโชคลาภแต่ละมื้อให้พี่ให้น้อง ว่าข่อยบ่ฮักได้จั่งใดข่อยให้โชคคนข่อยให้คุมื้อแต่ข่อยบ่อยากลงบางเรื่อง เนี่ยมื้อนี้ก็จุดให้เพิ่นค่ะ จุดตัวเลขโชคลาภแล้วก็เขียนแล้วก็ส่งไปอ่าในแชทส่วนตัวให้ อืม อันนี้คือตัวเลขโชคลาภประจำแต่ละมื้อที่ข่อยหาให้ช่วยเหลือคนที่แบบ อ่า อยากได้แนวทางโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง อืม ข่อยฮักหมู่เจ้าปานนี้มาว่าข่อยบ่มีจิตเมตตาได้จั่งใดดราม่านี่ ว่าข่อยบ่มีจิตเมตตาได้จั่งใดพี่น้องตัวเลขโชคลาภก็จุดให้คุมื้ออืม ส่งให้ในแชทอ่า ส่วนตัวพร้อม ผู้ใดมาว่าข่อยบ่มีจิตเมตตานี่ โอ้ย เบิ่งแหน่แต่ละมื้อแต่ละเว็น อันนี้ก็นั่งนอนเฝ้า เออ นั่งนอนเฝ้า นั่งนอนเฝ้าเลขธูปให้อยู่นี่ ว่าข่อยบ่มีจิตเมตตานี่ เบิ่งเอา จุดให้คุมื้อค่ะสำหรับคนที่เห็นข่อยไปทำบุญเพิ่นมีแบบ เพิ่นมีจิตเมตตาให้ข่อยมีจิตเมตตาอยู่แล้ว โอ้ย ขอความเมตตาเนี่ยคุณเจี๊ยบบัดพอข่อยตอบข้อความช้าก็บอกว่าข่อยบ่มีจิตเมตตา มนุษย์นี่มันเอาใจยากแท้ใด เออ มาว่าข่อยบ่มีจิตเมตตาได้จั่งใดนี่ด้วยรักและเคารพนี่ จุดไว้ค่ะ จุดให้คุมื้อค่ะ ตัวเลขโชคลาภแม่น้ำลาวแม่น้ำน้อยนี่ อืม อันนี้จุดไว้ให้ทุกวันค่ะบ่แม่นว่าบ่จุด ซอยเบิดซุคนล่ะค่ะ ที่มีจิตเมตตาให้เฮาเฮาก็มีจิตเมตตาให้ ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันเนาะค่ะสำหรับแนวทางแม่น้ำโขง ออกมาสำหรับแนวทาง แนวทางเข้าไปละแนวทางแม่น้ำโขงเนาะเบิ่งหมาอยู่แล่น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 เลียแนวทางแม่น้ำโขงเจอกันค่ะ วัดภูระฆังเฮงๆปังๆรวยๆค่ะ